อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่เปียก เอฟ ซี รถไถน้อย เจ้าแลดดงนะครับเฮาสิเฮ็ดผานหัวหมู ติดรถไถน้อยดัดแปลง หรือรถไถใหญ่ครับนะขายเนี่ย นะครับเฮาต้องมี อ่า แท่นด้วยครับแท่นอัดไฮดรอลิก นะครับนี่ครับผมซื้อมาแล้วนี่ ห้าสิบตันครับพี่น้องครับบานนี่มาเบิ่งบานโค้ง เฮาสิเฮ็ดโค้งนี่ต้องใส่เหล็กใหญ่ปานใดครับพี่น้องมาเบิ่งครับ อ่า โค้งเหล็กนะครับโค้งปั๊มไฮดรอลิกนี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับเพีย อาจสิมืดแน่จังหน่อย นี่ครับนี่ ล่างหาครับพี่น้องบักหนาเติบเลย นะครับล่างหาเลยครับนี่ นี่ ล่างหานี่เฮ็ด เฮ็ดอ่าข้านมันครับพี่น้องครับนี่ล่างหาบักยาวบุญนะครับ นี่ครับ อ่า ต่อมาก็ ขาครับพี่น้องขาขากับฐานนี่ครับนี่ กล้องกล้องหกครับกล้องหกคูณนิ้วเครื่อง นี่ครับนี่ เห็นไหมครับมันบ่ชัดปานไหนเพราะว่ามันคำ มันมีเวลาอัด อันนี้แหละครับน่า ขาดไม่ได้เลยครับ แท่นไฮดรอลิก อัด นะครับอัดใบผาน อาย่ามเห็ด ใบผานหัวหมูไถกบฟางรถไถหน่อยต้องมีแท่น ไฮดรอลิกนะครับ บักง่าย พี่ครับนี่ บักห้าสิบตันนะครับ อัด ใบผานมันเขาจะโค้งม้วนครับพี่น้องครับนี่ นี่ใบผานเขาจะโค้งม้วน เบิ่งเอาครับนี่ นี่ นี่ครับ อันมันบ่โค้งดีนี่ มันก็ไถกบฟางบ่ได้ครับ แล้วก็ต้องเฮ็ดเป็นของเจ้าของอันนี้ของของเพิ่นหรอกครับนี่ อันนี้แบบของเพิ่นแต่ว่าแบบของผมเนี่ยมันต้อง กบดีก็นี่แล้วก็สิบ่ให้ฟางมาขวางขวางน้ำมูนี่ นะครับบ่ให้ฟางขวางน้ำมูนี่นะครับ เฮ็ดจังไดมันสิกบลวดลวดลวดม้วนนะม้วนกบฟางไปเลย นี่แหละครับ กำลังสิเฮ็ดอยู่นี่ครับ อุปกรณ์ก็เตรียมมาแล้ว เหล็กรางห้าเบิ่งดูพี่น้องหนาเติบ เหล็กกองหกนี่ครับนี่ อันนึงเป็นขาตั้งอันนึงเป็นขาลับ ขาลับไต่ขาลับเทิงกับบักหนาตึบ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ มาฝากมาตอนครับพี่น้องครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่เปียก นะ ห้างเที่ยก็ บ่มีแนวลงดอกครับ มีสาระแน่ดีแน่ บ่ดีแน่ก็ลงไปให้ เอฟ ซี ได้ เห็นนะครับ เอา ขอบคุณครับสวัสดีครับ